สวัสดีครับ ผมชื่อสุภกิจวงศ์ปา วันนี้นะครับผมจะทำรายการปริศนาเพลงภาษาแมวนะครับ วันนี้นะครับผมจะร้องเพลง ก็ภาษาแมวนั่นแหละครับ จบไปแล้วนะครับกับรายการปริศนาเพลงภาษาแมวนะครับ แล้วก็ไม่ต้องสนใจกับไอเสียงบ้าๆบอๆนั่นนะครับ มันมีเสียงแทรกนิดๆหน่อยๆ นั่นแหละครับ มันมีเสียงคนบ้าแทรกเข้ามานิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ไม่ต้องสนใจ